โอ้
โอ้
สวดๆเลยพี่น้องพูดนะ หนักบ่หนักบ่
หนักจัก
หนักหอยบ่
โอ้
อู้เขาดีจ้ะเนี่ย
โห เบิ่ง
งามๆ เป็ดสมเนาะ
อยู่ไม่เหมือนสวม
สมปลา
คันเฮ็ดส้มปลาเป็นเนาะ
โตเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ใส่ตุ่มมือเก่าได้ครับผมวันนี้เรามาใส่ตุ่มเดี๋ยวใส่ ยำเว้นเนาะ ใส่แล้วเราสิไปย่างหาซับดอกกระเจียวน้ำปลาเด้อพี่น้องเนาะขาเวลาเนาะ
จ้า ไปหาเบิ่งค่ะว่าเฮาสิมีดอกกระเจียวบ่เนาะพี่น้อง
แม่นครับ เพราะว่าช่วงนี้ดอกกระเจียวเขาออกเนาะ
จ้า แต่ฝนบ่ตกพี่น้องแต่สิมีบ่ค่ะถ้าเบิ่งเพราะว่าฝนบ่ตกจักเทื่อเลยค่ะ
ฝนบ่ตก น่าสิมีอยู่หั่นละ
นี่เฮาก็
เดี๋ยวเราบ่เบิ่งเหยื่อนะพี่เนาะพี่น้องนะมื้อนี้ ว่าเราใส่เหยื่อหยังนะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เนาะ
พิกัดเฮามื้อนี้ก็เป็นอยู่บ้านสกุดนะครับผมตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ตุ่มสีขาว
ประเทศไทยนะครับไทยแลนด์ <laughs> ป่าพี่น้องนะครับไปใส่เหยื่อกันนะครับ
จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีใส่เหยื่อนำเนาะ
แม่นครับผม
จ้า มาเบิ่งวิธีใส่เหยื่อเด้อค่ะ ต้องขอด ไอ้
กดคนไว้
กุนเข้าไว้ก่อนค่ะพี่น้อง
บ่ให้กูเข้าออก มันใส่ไว้แล้วปกขอดก้น <laughs> มันเศร้าได้พอใหญ่แก่
บ่ย่างพอโต <laughs> ลืมปิดกด
อีกบางอันก็จะมี10เนาะเป็น10หุ่นเนาะ
จ้า10ข้างเพิ่นลืมหด10
ลืมหุ่น10เพราะว่ากุ้งคือบ่มีนะ
กินปลาแดก ปลาแดกนู
กินปลาแดกมันพี่น้อง
ปลาแดกต้องเหม็นๆจ้ะพี่น้อง
เขาก็สิถือกินห้ำเนาะ
จ้า
หอมห้ำ
ห่อแยง ก็มัดแล้วก็ห้อยไว้น้ำตุ่มจ้ะ
มัดเลย
ขั้นตอนก็บ่ยากดอกง่ายๆค่ะพี่น้องเหยื่อเฮาก็ หาเองเนาะ
หาเอง
เฮ็ดเองค่ะ
ไก่กับไปขาเอาตะโค้งมันพี่น้อง
<laughs> ได้ซื้อแต่โครงไก่แหละพี่น้อง
ขาเอาตะโค้งมา
ห้ามซื้อเพิ่น10 บาทก็ได้หลายจน
เอ้ย 40 บาทก็ได้จน
ใส่จนเป็นเดือนพุ่นวะ
ชาวบ้านที่ตีโลกสีเนาะพี่น้อง นี่โครงไก่สดๆเลย
นี่โครงไก่เอาไปกินจ้ะ
เอามีดไปนะมีด เจาะ จังสี
นี่ทำนี่เลยจ้ะ
เรียบร้อย เฮ้ย
ใส่เลยบาน
เขาหลายๆเด้อกุ้งเลย
มันมาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง <laughs> เจ้าป่าเจ้าเขา
กระปิงจะป้า กระปิงบ่ต้อง
<laughs>
กระปิงให้ มีเนียอยู่เด้เนาะ
มี แต่กับปิ้งขาว
นี่เรียบร้อยพี่น้อง สูตรอุบล
<laughs>
<laughs> สูตรอุบลสูตรอีสานบ้านฉัน
จ้า
อีสานบ้านฉัน เราบ่บางบ่ เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่เนาะครับผม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้สิมาขึ้นมานั่นบ่มัน
เดี๋ยวบ่เชิญลงไปใส่เด้อค่ะพี่น้อง
เอามาอีกเอาใส่มือมาอีก
ใส่แล้วก็ต้องเอาใบไม้คลุมไว้ค่ะ
แม่นใบไม้ปกไว้
ปกไว้ มันหมานเด้อเท้า <laughs>
ใส่เสร็จเรียบร้อยนะพี่น้อง ขอบคุณครับ เดี๋ยวเขาไปซับดอกเกียวมาแล้วเขาก็ มาเบิ่งตุ่มกันว่าสิได้หลายบ่ จากที่ได้3โลเหลือมื้อนี้สัก2โลก็ยังดีนะ <laughs> ครับมาลุ้นนำกันรอบบ่ายๆนะครับผม
มาลุ้นนำกันค่ะ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยว
แม่นป่ะพี่น้อง
เราสิเข้าป่าเบิ่งเนาะดอกกระเจียวหาจับดอกกระเจียวเบิ่งค่ะสิมีบ่
ครับผม นี่แหละปลาอ้อมๆน้องกันละเพราะว่าดอกกระเจียวเขาเคยออกอยู่เดี๋ยวเขาไปหากัน
ป่าติดน้อง
ครับ
รถเฮาก็สิจอดไว้นี่แหละ
แม่นครับผม
ไปบ่เถิด
ป่ะพี่น้องหาดอกกระเจียวครับดอกกระเจียว บ่เห็นมีเนาะ
นี่แล้วแหงให้
สวัสดีมาพวกผลไม้ป่าแล้วพี่น้อง ผักบวงป่า
มะม่วงปลาสุกค่ะมึง
ของเสียบตะเกาตะกวน
หอมก็หอมหวานก็หวาน
หอมหวานด้วยครับ
แม่นค่ะ
เฮ้ยถ้างัวถ้ามีงัวเข้ามาเดี๋ยวบ่ยั่งได้พี่น้องนี่
หอมค่ะ
หอมหวานตะกวนเนาะ
หวานนำ
จำได้บ่ตะกวน ข้าวเหนียว
แม่เอาข้าวเหนียวจ้ำ
เอาเม็ดออกข้าวเหนียวยัดใส่กิน
โดนบักหลายเลยจ้ะ
ผักบวงป่าต้นข้าวสูงเนาะ
เลือกต้นเขา
อยู่สูงต้นสูงนี่ ดอกกระเจียวก็บ่เห็นมีเนาะพี่น้อง
ใส่บ่ออก
เนาะสงสัยบ่ออกนี่มังคุดป่าพี่น้อง หน่วยมังคุดป่าแต่เก่ามาเก็บเห็ดหน่วยมังคุดป่าก็สุกเลยเนาะ
เนาะ
นี่หน่วยเขาลักษณะคือมังคุดเลยเด้อพี่น้องนี่
จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
เนียนคือกันเลย กินได้เด้อครับเดี๋ยวให้สกิปลองกินให้เบิ่ง
<laughs> กินได้ค่ะ
<laughs> กินได้อีหลี
ต้องใส่มี
ครับ
ดปาด
ต้องใส่มีดปาดเพราะว่ายามเขามาหาเห็ดนี่ครับเขามีมีดมานำ
ต้นเขาก็คือต้นมังคุดนั่น
คือกันเลยกับต้นมังคุด
หน่วยก็คือกัน
นี่ หน่วยดิบก็มีหน่วยสุกแล้วก็มีเด้อครับ เนี่ยพี่น้องเนื้อเขาเนี่ยคล้ายๆมังคุดเลยครับแต่รสชาติเขาก็บ่ได้สู้มังคุดดอก
มังคุดป่าจ้ะ
เขาจะออกเปรี้ยว หวานกรอบร่อนเนาะ
เปรี้ยวหวาน ออกไปทางเปรี้ยวหลายกว่า
หวานตา ไปทั้งหวานตาหลายกว่า
ก็หอมเนาะ
หน่วยเขากับซ้ำหน่วยมังคุดเด้อพี่น้อง เห็นไหมคือกันเลยครับ แล้วก็สีเขามังคุดเขาจะออกสีม่วงๆนะเอ้ยสีคล้ำๆน้ำตาลม่วงๆตัวนี้เขาจะออกสีส้มๆนี่พี่น้อง
หล่นเต็มเลยค่ะ
หล่นเต็มเลย กระรอกกระแตคือเบิ่นมากิน
เนาะ
นี่เขาบอกคันมาแถวนี้โหลนเต็มเลย ในช่วงเก็บเห็ดกะเขาก็โลนเขาก็สุกได้พี่น้องหน่วยนี้ ดอกกระเจียวบ่เห็นมี เปลี่ยนแผนปะเฮา
ไปลงซี่
ไปลงซี่ปะ เปลี่ยนแผนปะ ดอกกระเจียวบ่น่ามีพี่น้อง
พาพี่น้องไปลงซี่ไปเบิ่งเขาเอาปลาเนาะ
ไปหาเล่นน้ำซี่ดีกว่าปะ เปลี่ยนแผน
เพิ่นหว่านแหอยู่ฝั่งซี่ค่ะพี่น้อง อากาศเอาแห้ง
อากาศเย็นๆหาเล่นน้ำดีกว่าเอาปะ เปลี่ยนแผนพี่น้องดอกกระเจียวบ่ได้
กระเจียวบ่มีก็ดอกแรงแห้งโพด
แม่น
อู้เสียงคนเต็มซี่เลย เขามาหาปลากันค่ะน้ำซี่ลดแห้งพี่น้อง
โอ้เกลือได้ปลาอะไร
หายเกือ
บ่มันหาดอกงู
ปลาด เอาไปใส่ถังน้ำแข็งนะให้แม่กี้เบิ่งเบิ่ง
อยู่น้ำเรืออีกเต็มเรืออยู่ น้ำเรือ
เทื่อละบาทได้หลายได้หลายบ่
ครับ
เออพี่น้องมึง
ถึงซี่แล้วพี่น้องเบิ่ง โอ้คนเต็มซี่เลยพุ่นหาปลาพี่น้อง มีแต่คนหาปลา
กันนะมันบกแห้ง
พูนท่าพูนเนี่ยคนหลายพูนไกลๆพูน พูนท่าพูนคนหลายแห้ง ท่าพูนที่น้ำแห้ง มาเล่นน้ำพี่น้อง
สมัยใดเนาะสมัยใดเด้อนี่
พูนเอาไป สมัยใดตา
นี่เพิ่นปีกอะ
เออเดี๋ยวเบิ่งปลากัน
นี่ยังคำใหม่
อู้ปลาขาว
แต่ปลาขาว
อันนี้ปลาขาว
ตัวเสี่ยงบ่ได้ว่าเสี่ยงไง
เต็ม
เสี่ยงตัวใหญ่เนี่ยเสี่ยงตัวใหญ่เลย
ใช้มาขอสับปลาขาว เหนื่อยมากๆเด่น
ผู้หนึงก็สิไปคือกันนี่
เหนื่อยมากๆเด่น
อาจารย์เอาบ่นี่
บ่เอาเลยครับเอาเลย
ปลาขาว
ปลาขาวคำเมียนเดินปลาขาว
ของงานเสี่ยงมันเนี่ยว่ามัน
ปลาขาวหน่อย
ม2โลพุ่นบ่
จักบาทหั่ง จักเทื่อวานจักเทื่อ
ขวดน้อย
บ่วานจักเทื่อบ่จักบาท
เลยสุดบ้านเทื่อเดียวเลยนี่ตัวนี้
เทื่อเดียว ปลาพี่น้องปลาหลายแห้ง
พูดพี่โอนเต็มรังโฟมแล้ว
คู่วนบ่ต้องห่วงเนาะคู่วน
หมาแห้งยาวลิ้นก้านแห้งยังว่าคนได้ลิ้นก้านเนี่ย
มือก้อนกับแห้งมือก้อนเนาะ
เกี่ยวผมน้ำกล มีขากล่องพร้อม
เรือไปเหี่ยวขี่สองคนบ่ได้นะ
มีวงจรผิดพร้อม
ได้จะได้บัดทีนี้ ตากแดด เฮ็ดสมเนาะ
อยู่เหมียนสวมโตเนาะ
คันเฮ็ดสมปลาเป็นเนาะ
เห็นเฮ็ดเป็นอยู่
เฮ็ดสมปลาไหม หาสูงๆใช่ไหมเฮ็ดทุบ
สดๆนี่ไปตรวจเกล็ด
ทุบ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 โอ้โหกี่ดอกทุบเอาแตะไคร้ออกทุบ คือแถวอันบ้านดองข่อยเฮ็ดไหม
นี่พี่น้องปลาสดๆ
ยวน
อู้ปลาหมูไหมพี่โจ
ผู้เวียงไหม
ปลาหมูสองตัว
ผู้สมก็แซ่บเลย เขาทุบก็แต่เขาตำโคกไงเด้
นี่ปลา
นี่ปลาหมู
เขาตำเอาโคกม่วงเขาตำเลย
ปลาหมูนี่แพงเด้อพี่น้องแซ่บพร้อม มันมกนี่อย่างแซ่บเลย
โอ้ยหาขีบ
นี่ปีกปลาพี่น้อง
เพิ่นปิ้งป้าถาพี่น้อง
เนี่ย อันนี้ไข่ปลาบ่พ่อใหญ่
อู้ไข่ป้าแม่
คอรอคเลียนี่ไหม เอออยากกินไข่ปลาไม่นี่สุกแล้วกินไข่ปลาก่อน
แล้ว
ไข่ปลา
หอนๆนี่สิเนาะลง
หอนๆเลย
ซี่ค่ะ บรรยากาศดีเย็นๆ
โดดไปพร้อมรถ ใส่กางเกงในใส่หยังมา
ปลาหลายครับเนาะ
นี่ว่าเขาได้
เขาได้ปลาครับ วันที่หนึ่งได้เป็น10โลเลยครับถือบังฟุกๆเป็น10โลเลย จ้าพี่น้องได้เวลานะครับผม ยามตุ่ม กุ้งนะครับ ตุ่มหมู <laughs> หาดอกกระเจียวกับว่ามีเด้อพี่น้อง ปลาซิวเตียนเสียวปลาซิวปลาขาวหน่อยมีเด้อพี่น้องแต่ว่าเขาบ่เข้า
เขาบ่มื้อนี้
เอาโพด
หอยบ่
นี่ว่าไอ้หอยโอ้ นะ ทั้งกุ้งทั้งหอย แต่ว่าหอยบ่เขายามเว้นนี่บ่แม่นเด้อ <laughs> เขาอยู่เด้
ทั้งกุ้งทั้งหอยจ้ะ หมานอยู่พี่น้องกุ้งตัวงามๆใหญ่ๆ
งามๆล้างให้น้อยจุ่ม นะ กุ้งหอยปูปลา กุ้งตัวใหญ่ตัวงามเนาะ ซึ่งนกห้องทัก เมื่อวานบ่มีหอยมื้อนี้ก็มีหอยพี่น้อง ที่ได้ลักเอาหอยมาใส่ ตุ่มกันหน่อยเนาะนี่เนาะ
ข้างไว้นี่จ้ะ
ข้างมันเปรี้ยวมั้ย กุ้งตัวใสๆงามๆพี่น้อง เดี๋ยวเก็บหอยออกเนาะครับ สวด หนักแห้งบ่
ตัวนี้จุ่มไข่ยุ่น
ส่ง มันหนักหอยบ่เนาะ โอ
นี้่เป็นบ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กุ้งหลายเห็นบ่พี่น้อง
เนี่ย เนี่ย นี่
พี่น้องส่องเข้าไปในนี้ส่องเข้าไปในข้างใน
จุ่มน้ำจักหน่อย พี่น้องเห็นบ่
คักๆเลย
เอ้ย
ยางยงยางเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยหาจุ่มน้ำจักหน่อย จะสั่นแห้งได้เหงื่อเขาสิหล่น สวยงาม ต้นสีข้องเนาะ
เนาะ กุ้งหลาย แสดงว่าน้องนี่กุ้งคักแห้งไง
แม่นคักอีหลีน้องนี่ เฮ้ยจวก
กุ้งตัวงามตัวใสดีค่ะ ได้คือวังหันกัน
โอ้ได้คือพันครับ
หลายแล้ว
สุดยอดเลยแหละ
สีหลังคือเก่าเด้อค่ะ
สิไปน้องมาอีกแล้วพี่น้องน้องเปิดน้องมาอีกอุ้ยเนี้ยเนี้ยเอาตีดีเขาเนี่ยเขาอยู่ขอบเนี่ย
โอ้ยเบิ่งเนี่ย ขอบอันนี้ไหม
เนี้ยเนี้ย น้องนี่ต้องใส่ยำวิน
โอ้ย
อู้ เนี้ยเนี้ย
ตัวนี้ยังหลาย
คักก็ล้างมือนึงอีก
โอ้ยงามแบบงามเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง
คักก็มือนึงอีก เดี๋ยวคอเขาลงกัน เรื่องอย่าง
เจียง นกจิกอันนี้
นกจะจีกินน้ำบ่ น้ำในขวดบ่
ย่าน
จวด สุดยอดสุดยอด พี่น้องคอมเมนต์มาว่าให้ใส่ในตะกร้าเนาะกุ้งเขายังบ่ตาย
จ้ากุ้งก็สดแม่นอีหลีค่ะวังเสาร์
แม่นอีหลี มันใส่หม้อข้าวเดียวตายเบิด
มันใกล้ๆ
พี่น้อง
เบิ่ง
สวยงาม
ทบ บ่ทับกันบ่มีน้ำ
บ่ทับกันแม่น
เขาทุกหลังเลยเบิ่งสูง
เขาทุลังละ
แต่น้ำฮ้อนแห้งอีหลี เบิ่งว่า
โอ้ยเต็มสวนเลยพี่น้อง
ดังดังเลย
โอ้
เฮ้ย
ตัวงามเลย กุ้งนี่คือตัวใหญ่จังมันกุ้งกุลาดำบ่
เนาะ ตัวใหญ่ตัวงามค่ะกุ้งนี่ เบิ่งว่า
ตัวงามๆพี่น้อง
แมงตะเต่าก็มีตัวนี้
กุ้งเขาตัวงามเนาะตัวใหญ่งามนี่ อู้
โอ้
สวดๆเลยพี่น้องพูดนะ กุ้งนี่เ
งามค่ะ
ขาเกิดขึ้น ทุกมือคือถั่วงอกนี่บ่
เขาดับแนวบ่
เนาะ งามแฮงพี่น้องกุ้งโอ้ย
จังว่ากุ้งน้องนี่หลาย
นี่ลักษณะน้ำแบบนี้เด้อพี่น้องนี่กุ้งเขาสิโตงามครับนี่
มาใส่ 3-4 เทื่อละค่ะ
สุดยอด
น้องนี่ยังมีหลายอยู่ สวยงามสวยงาม
กุ้งงามแห้งพี่น้อง ปลาขาวหน่อยเต้นอยู่หน่อยเนาะ เต้นเจ้าเสียอยู่เลยแต่ว่าเขาบ่เข้าเขาเข้าส่วนน้อยหลังละโตสองโต
แปลกเนาะเขาก็บอกเขา
เขาบ่ค่อยเข้า
มันก็มีบนสวน
เขามีบนสนคือว่าผสมน้ำปลา
สวนน้ำปลาเขาบอกออกมา
ตัดใบไม้ออกมา สวด โอ้ย
เย้ ปลาดกุ้งเนี่ย
สุดสวด
ตะอ้วนคัก
จุ่มน้ำเนี่ยจะบึบ หลังนี้ งาไม้ปีออกใส่นกเนาะ
นก
นกมาจับ หลังนี้ส่งหอยเนาะ
ส่งหอย
ส่งหอยลายพี่น้อง
กุ้งก็มี เราไปเก็บออก
หนักบ่หนักบ่
หนักคัก
หนักหอยบ่
โอ้
อู้เขาดีจ้ะเนี่ย
โห เบิ่ง
งามๆเลยพี่น้อง
เบิ่ง ทั้งหอยทั้งกุ้งค่ะ
ทั้งกุ้งทั้งหอย
แต่กุ้งส่งหลายอยู่นี่
กุ้งส่งหลาย กุ้งงามๆพี่น้อง สวยงามสวยงาม ปลาตัวนี้ก็กระโดดขึ้นมาดู เห็นไหมปลา ไปจ่อย
ปลาน้ำปลาหลาย
ปลาและปลาละหลาย ปลาเขาอยู่ในป่านี่แหละ
รูปเนาะหอน
แม่น
หลังนี่เบิ่ง
หนักหนักบ่หนักหอยบ่
ทั้งหอยทั้งกุ้ง
โอ้ทั้งหอยทั้งกุ้งแล้วโอ้
โอ้โห
บักหอยหอยหน่อยคือหลาย
ฟังนี่หอยหลาย
หอยหลาย อีกฝั่งหนึ่งบ่มีหอย
ก็คืนสิจำได้
เนาะก็ขึ้นนี่เบิ่งบ่ได้เลยล่ะพี่น้องก็ขึ้นนี่ยกตุ่มแทบแตกเลยล่ะหอยนี่ ถ้าหอยเข้าไปนี่เขาต้องกินกุ้งแน่นอนล่ะพี่น้อง
แม่น เออ
หอย <laughs> หอยหน่อย เยอะเลย
น้อยตกไปนั่งเก็บออก
ครั้งสุดท้ายพี่น้อง ก็สิได้ประมาณโลกว่าแล้วเนาะมื้อนี้เนาะคิดว่าเนาะ
อู้ได้หลายกูวะ
โลกว่า2โลประมาณ 2โลนะพี่น้อง
2 โล
หลังสุดท้ายเด้อครับ
ตัวนี้หลายอยู่นี่เป็นส้ม
แม่น
แม่นเห็นบ่
หลายอีหลีพุ่น
เอ้ย
หอยก็หลายกุ้งก็หลาย
โคกไก่หลุด
กุ้งไข่หลุด เด็ดไหม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปเหลือกไปห้อยอยู่บ้าน
เดี๋ยวไปเลือกหอยเดี๋ยวขี่รถไปเรื่อยเลือกไปเรื่อยเพราะว่าเดี๋ยวสิคำที่เรียกว่าสิไปใส่ต่อนะพี่น้องกันเลยว่าถ้าใส่มื้อเช้าเนาะ
จ้า
พอยาน
ไปขายกุ้งบ่ทันจ้ะ
ไปขายกลุ่มบ่ทันมันสิคำพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้าบ้านเลยเนาะ
กุ้งงามเลยพี่น้อง
กุ้งงามๆเลย
ใส่กับตาเขายังสดเต่นด้องๆอยู่เนาะเขาบ่ตายเลย
แม่น แม่นครับ ถึงบ้านแล้วพี่น้อง กินกับขี่รถมาเลือกมาพี่น้อง เอาเนี่ย
โครงไก่ออก
โครงไก่ออกเนี่ยไปใส่ไหม
พี่เบิ่ง
ได้อยู่2 โล
ถ่ายไกลๆนี่
2 โลกว่าๆนี่ได้อยู่แล้วเนาะอุ้ยงามๆพี่น้อง สดๆ
เดี๋ยวไปจำหน่ายก่อนพี่น้องบ้าน ไปขาย
เดี๋ยวสาวกิมสิไป จำหน่ายได้อพี่น้อง
จ้า
<laughs> เดี๋ยว
ไปขายค่ะเพราะว่าเขากินบ่เบิดดอกเนาะ
ผู้ทาง บอกว่าจะได้ก็สิกินเบิดพี่น้อง เดี๋ยวผู้หนึงไปขายผู้หนึงสิไปสวนนะครับ
จ้า
คนละหน้าที่กัน เดี๋ยวจังคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ